ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ อากาศร้อนคักพี่น้อง อากาศร้อนมากนะคะ อ่าถู ห้องให้บ่าวนุทำความสะอาดห้องเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาทำความสะอาดข้างนอกต่อนะคะ ดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะถูนะคะ ฟ้าทอนพี่น้อง ข้างนอกก็ทั้งแดดทั้งลมนะ เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะแดดก็มีลมก็มีเนาะแต่ว่าอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนพี่น้อง ร้อนสุดๆเลย ลุงเสือไปทำไปตัดเสารั้วให้เขานะคะ โอ้ตายละแดดร้อนปานนี้ วันนี้ไม่ได้ไปหาปลาแล้วนะคะ ลุงเสือไปทำงานแล้วนะคะเนาะเขาจ้างไปตัดรั้วนะคะ หลักรั้วนะ แดดฮ้อนคักนะคะสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้นะโอ้แต่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็ร้อนใจจะขาดนะคะ เอฟ ซี แต่ก็มีอ่าลมอยู่นะคะ นี่ค่ะ ลมมานะคะ ภาษากับไปรี่อยู่ห้องแอร์นะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ ก็ไปอยู่ห้องแอร์เย็นๆเราค่อยออกมานะคะ พอดีทำความสะอาดบ้านด้วยนะ เอฟ ซี เนาะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพักเหนื่อยนะคะ แล้วค่อยไปดูดฝุ่นในห้องครัวต่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นะคะ นี่เลยค่ะโล่งแล้ว ห้องนุก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ที่เหลือก็คือในห้องครัวเนาะห้องครัวก็จะดูดฝุ่นก่อนนะคะ เดี๋ยวคอยถูนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนนะ เอฟ ซี นะคะ อากาศร้อนนะเราต้องพักก่อน เดี๋ยวเป็นลมนะคะ เดี๋ยวเป็นลม เสร็จนะห้องโถงเสร็จข้างในแล้วนะ ก็โล่งแล้วนะคะ ส่วนในห้องครัวก็ไม่เท่าไหร่นะคะ โอ้ยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ภาษาก็มาลักลี่อยู่ห้องแอร์นะคะ ก็ทำความสะอาดรอเรียบร้อยแล้วบ่าวนุเอ้ยนะ เก็บกวาดเช็ดถูให้แล้วนะคะโอ้ เข้ามาห้องบ่าวนุเย็นเจี๊ยบนะคะ นะเพราะว่ามันมีแอร์นะคะ <coughs> ก็เปิดหน้าต่างนะคะ เปิดหน้าต่างไว้เนาะให้อากาศมันเข้าหน่อยนะคะ ระบายอากาศนะคะนะคะ จะได้มันจะได้ไม่อับนะคะ เนาะเวลาบ่าวนุมาอยู่ภาษาก็จะมา เปิดหน้าต่างไว้นะคะ เราก็ ปิดนะคะ มุ้งลวดไว้นะคะ อยู่ข้างนอกลมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ลมนะคะ แต่ข้างในนี่โหสุดยอด ร้อน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะ เอฟ ซี ปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟไว้บไดฮ้อนนะคะ นี่ค่ะลุงเสือก็จะนอนอยู่มุมนี้นะคะ ลุงเสือก็จะนอนนะคะอยู่หิ้งพระนะคะ นี่ที่นอนลุงเสือนะลุงเสือจะนอนอยู่ตรงนี้ประจำนะคะ ก็มีช่วงที่หลานมาอยู่นะน้องอมน้ำมนต์มาอยู่ก็ลุงเสือก็ไปนอนอ่า อยู่บ้านหลังน้อยนะคะ ลุงเสือบ่มักนอนในห้องเราว่าหายใจบ่ออกหายใจบ่สะดวกนะคะ ก็เลย ไปนอน บ้านน้อยนะคะ พอดีอ่าหลานหลานก็จะตั้งโต๊ะคอมอยู่ตรงนี้นะคะ นะลุงเสือก็เลยไปนอนข้างนอกนะ เอฟ ซี โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยก็เป็นลมเป็นแรงตายและรุ่นนี้ ออกมาข้างนอกก็ยังชั่วนะคะ ลมนะคะ มีลมพัด อืมก็ยังชั่วหน่อย บ่มีลมนี่ตายแท้ๆฮ้อนคักฮ้อนแน่นะคะ นะส่วนด้านหน้านะเมื่อเช้าป้าสาก็กวาดไปแล้วนะคะ ระเบียงหน้าบ้านเนาะลุงเสือก็ กวาดถูให้อยู่เรื่อยๆนะคะ ข้างหน้าเนาะก็จะมีแต่ข้างในนะที่ป้าสาต้องอ่า ทำนะเองนะก็บางครั้งก็น้องบิ๊กทำช่วยนะคะ นะวันก่อนก็พาน้องบิ๊กนะเช็ดกระจกนะคะ ก็เหลือมานิดนึงนะ เอฟ ซี นานๆเช็ดทีนึงนะคะ เอาแต่ละทีนะคะ น้ำยาเกือบหมดขวดนะคะ นี่ค่ะ เช็ดกระจกวันนั้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ย น้ำยาเหลือนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวได้ซื้อใหม่นะคะ เอาไปไว้ข้างในก่อนเพราะว่ามันแดดนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ